สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ คุณผู้ชมคะนับเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ที่ทางหน่วยงานรับรองมาตรฐานคุณภาพการศึกษา หรือ ABET EAC ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้รับรองมาตรฐานหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมเคมี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ถือเป็นแห่งแรกของประเทศไทยและจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนามาตรฐานคุณภาพในระดับนานาชาติด้วยค่ะ ข้อดีต่างๆและรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกันค่ะ
ภาควิชาวิศวกรรมเคมีของเรานะครับก็มุ่งเน้นนะครับผลิตบัณฑิตเพื่อออกไปเป็นวิศวกรเคมีนะครับที่มีความพร้อมสำหรับการประกอบวิชาชีพนะครับที่ตรงกับความต้องการของ ภาคผู้ใช้แรงงานและภาคอุตสาหกรรมนะครับเราก็ได้มีการทำงานอย่างใกล้ชิดนะครับกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งจากภาคอุตสาหกรรมนะครับภาคการศึกษาและสภาวิศวกรนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าเราสามารถผลิตวิศวกรที่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานและเท่าทันการเปลี่ยนแปลงของประเทศและก็การเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับโดยมีหน่วยงานจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับหรือ ABET เข้ามาตรวจประเมินหลักสูตรของเรานะครับซึ่งหลักสูตรของเรา นะครับเป็นหลักสูตรวิศวกรรมเคมีหลักสูตรแรกนะครับที่ได้รับการตรวจประเมิน สำหรับหน่วยงาน ABET นะครับหรือ Accreditation Board of Engineering Technology นะครับเป็นหน่วยงานที่ให้การรับรองการจัดการศึกษาที่มีมาตรฐานในระดับสากลจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งในปีนี้ ABET ก็ได้เข้ามาตรวจประเมินเพื่อรับรองมาตรฐานการจัดการศึกษาของหลักสูตรของเรานะครับที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับเราก็ได้รับการ แจ้งนะครับว่าหลักสูตรของเราเนี่ยนะครับผ่านเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาของ ABET นะครับทำให้หลักสูตรของเรานะครับจะได้รับทราบผลการรับรองอย่างเป็นทางการในกลางปี 2565 นะครับ
สำหรับหลักสูตรวิศวกรรมเคมีณปัจจุบันเราพยายามที่จะยกระดับให้ความสามารถของนักศึกษามี 3 ด้านตามที่ทางนานาชาติกำหนดนะคะ อย่างที่ 1 ก็คือทางวิชาการ ในด้านวิชาการนั้นในการแก้ปัญหาในการออกแบบการบริการงานทางวิศวกรรมนั้น ก็ควรที่จะมี Code of Practice ที่เป็นไปตามระดับที่นานาชาติยอมรับได้สำหรับในเรื่องของจรรยาบรรณ Code of Ethics เป็นสิ่งสำคัญมาก ซึ่งวิศวกรเคมีจะเป็นวิศวกรที่ทำงานแล้วมีผลของการ ทำงานนั้นต่อสิ่งแวดล้อม ต่อชีวิตและทรัพย์สินของมนุษย์เป็นอย่างมาก ดังนั้น Code of Ethics หรือจรรยาบรรณ ในการเป็นวิศวกรเคมีที่เป็นขั้นสูงที่กำหนดไว้ในระดับนานาชาติ จึงเป็นเป้าประสงค์อีกอันหนึ่งที่ภาควิชาของเราต้องการยกระดับให้สูงขึ้น สุดท้ายในเรื่องของ Code of Conduct หรือวิธีการทำงาน ในการทำงานให้เป็นขั้นเป็นตอน ในการทำงานให้สำเร็จ ซึ่งมีความหมายมากกว่าการทำให้เสร็จ ในสิ่งนี้เราต้องการจะบ่มเพาะนักศึกษาให้มีคุณสมบัติทั้ง 3 ด้านค่ะ
หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาวิศวกรรมเคมีของเรานะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับการรับรองว่าสำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรที่มีมาตรฐานระดับสากลและเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ
สำหรับผู้ที่สนใจจะประกอบอาชีพวิศวกรเคมี หลักสูตรของเราสามารถที่จะช่วยบ่มเพาะท่านให้เป็นวิศวกรที่สามารถทำงานได้ดีทั้งในประเทศ และอีกทั้งท่านยังสามารถที่จะทำงานในลักษณะวิศวกรข้ามชาติได้ เนื่องจากหลักสูตรของเราได้รับรองมาตรฐานสากล การได้มาศึกษาในหลักสูตรของเรานั้น ท่านจะได้รับการบ่มเพาะทั้ง 3 ด้านครบถ้วน ได้แก่การคิดคำนวณทางวิศวกรรม การมีจรรยาบรรณที่ดีในฐานะวิศวกร และการมีขั้นตอนการทำงานที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลค่ะ
เราก็ไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะ การผลิตบัณฑิตที่มีความรู้เพียงเท่านั้นนะครับแต่ว่า ต้องเป็นบัณฑิตที่มีทักษะและก็มีทัศนคติที่พร้อมที่จะเติบโตในสาขาวิชาชีพวิศวกรรมเคมีนะครับและสามารถแข่งขันได้กับ วิศวกรนะครับในระดับนานาชาตินะครับเรามุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ที่สามารถประยุกต์ใช้ความรู้กับการแก้ปัญหาทาง วิศวกรรมเคมีนะครับเพื่อแก้ปัญหาของประเทศและก็ปัญหาของโลกปัจจุบันได้นะครับรวมถึงมีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับการทำงานร่วมกับวิชาชีพอื่นๆรวมถึงมีความกล้าที่จะพัฒนาตัวเองให้สามารถแข่งขันในตลาดแรงงานในอนาคตได้นะครับในการที่เราได้รับการรับรองจาก ABET นั่นหมายความว่าการจัดการศึกษาของเรามีมาตรฐานที่จะเตรียมให้บัณฑิตมีความพร้อมในด้านต่างๆเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานและเป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะครับ ขณะนี้หลักสูตรของเราก็กำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาในปีการศึกษา 2565 นะครับโดยสามารถดูข้อมูลการรับสมัครได้ที่ เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ www.kmutnb.ac.th